กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับคำสาปสะกดใจและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คำสาปสะกดใจที่มันกลายเป็นหนึ่งในคำสาปโทษผิดสถานเดียวจะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าไอ้คำสาปนี้เนี่ยมันจะควบคุมเรายังไงบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาทำความรู้จักกับคำสาปนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงกันแน่เพราะฉะนั้นเลยนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมันกัน คำสาปสะกดใจหรือ Imperio นะครับมันมีความหมายของมันนะครับในตัวซึ่งแปลว่าอำนาจและการปกครองครับมันถูกสร้างขึ้นในยุคกลางเช่นเดียวกับคำสาปกรีดแทงและคำสาปพิฆาตครับคำสาปนี้ก็น่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการบีบบังคับและล้างสมองผู้อื่นให้กลายเป็นทาสของตนคำสาปนี้นั้นเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับในยุคของลอร์ดโวลเดอมอร์เขาใช้คำสาปนี้แหละครับในการรวบรวมไพร่พลของเขาให้มีจำนวนที่มากขึ้นจนเกือบจะทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับใครต่อใครหลายๆคนต่างตกอยู่ภายใต้คำสาปนี้แต่จะใช่หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้นะครับเพราะไม่มีใครรู้ครับว่าเขาคนนั้นอยู่ภายใต้คำสาปนี้จริงหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยคำสาปนี้นะครับกลายเป็นคำสาปโทษผิดสถานเดียวหลังจากการเปลี่ยนแปลงจากสภาเวทมนต์เป็นกระทรวงเวทมนต์ในปี 1717 การใช้คำสาปนี้กับผู้อื่นผู้ใดมันจะนำพาคนที่ใช้นั้นไปสู่คุกอัสคาบันตลอดกาลเว้นเพียงแต่ว่าหากคนที่ใช้คำสาปสะกดใจอยู่ภายใต้คำสาปสะกดใจซะเองนั่นก็อาจจะทำให้พวกเขารอดจากข้อกล่าวหานี้ก็ได้นะครับนั่นแหละครับเลยกลายเป็นช่องโหว่ของผู้เสพความตายที่หลายๆคนมักจะนำมาใช้กันพวกเขาอ้างว่าพวกเขาโดนคำสาปสะกดใจแต่ถึงแม้ว่ามันจะเลวร้ายมากแค่ไหนนะครับหลายๆคนก็เชื่อหลายๆคนก็ไม่เชื่อนะครับและคำสาปโทษผิดสถานเดียวที่ว่าเลวร้ายพวกนี้นะครับมันก็ถูกนำมาใช้ครับในยุคของบาทิเมียสเขาซึ่งเขานะครับสั่งให้กรมบังคับใช้กฎหมายเวทมนต์อนุญาตให้เหล่ามือปราบมารสามารถใช้คำสาปโทษผิดสถานเดียวในการต่อต้านผู้เสพความตายได้เพื่อเป็นเครื่องมือในการนำชัยชนะมาสู่พวกเขาพวกเขาไม่เกี่ยงวิธีการนะครับขอแค่ในการศึกครั้งนี้นั้นพวกเขาสามารถชนะผู้เสพความตายได้แต่ก็ไม่ได้ตลอดไปหรอกครับเพราะถึงแม้ว่าจบสงครามไปคำสั่งก็สั่งให้ยกเลิกทันทีครับอย่างที่บอกไปครับความอันตรายของคำสาปนี้ก็คือผู้เสพความตายมากมายครับอ้างว่าตนเองรับใช้จอมมารด้วยฤทธิ์ของคำสาปนี้หลายๆคนก็คิดว่าอ่ะเชื่อก็ได้มันก็อาจจะทำให้พวกเขารอดนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะรอดอย่างถาวรเพราะพวกเขา ก็ยังคงถูกกระทรวงติดตามอยู่ครับและถามว่ามีคนหลีกเลี่ยงได้ไหมล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็มีนะครับอย่างลูเซียส มัลฟอยครับเขาเป็นพ่อมดศาสตร์มืดขนาดแท้เลยครับเขาสามารถหลีกเลี่ยงการจับกุมจากอัสคาบานได้หลังจากการพ่ายแพ้ของลอร์ดโวลเดอมอร์ในปี 1981 เขาอ้างว่าเขาอยู่ภายใต้คำสาปสะกดใจครับและนั่นแหละครับคือข้อผิดพลาดของกระทรวงครับที่ไม่มีวิธีไหนเลยที่จะสามารถตรวจสอบได้เลยครับว่าใครคือผู้เสพความตายที่แท้จริงและนี่แหละครับที่ทำให้ผู้เสพความตายมากมายรอดพ้นจากข้อกล่าวหาเราจะได้มารู้จักคำสาปสะกดใจครั้งแรกนะครับในตอนที่บัตตี้เคาจูเนียร์นั้นเขาปลอมเป็นอเลสเตอร์มูดดี้และเข้ามาสอนในวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดครับเขาแสดงคำสาปนี้ให้แก่นักเรียนของเขาได้ฟังและแสดงให้เห็นว่าคำสาปนี้ร้ายกาจมากแค่ไหนกับแมงมุมตัวหนึ่งครับในช่วงที่แฮร์รี่นั้นเรียนอยู่ในชั้นปีที่ 4 เขาอ้างว่าตัวของเขาได้รับอนุญาตให้ใช้คำสาปนี้กับพวกนักเรียนของเขาเพื่อใช้เป็นการสาธิตครับว่าคำสาปนี้ร้ายกาจมากแค่ไหนและใช่บาร์ตี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคำสาปนี้มันน่ากลัวมากๆนักเรียนที่โดนคำสาปนี้นั้นไม่สามารถต้านทานคำสาปนี้ได้เลยครับไม่มีใครเลยทุกคนที่โดนคำสาปนี้นั้นไม่สามารถแก้คำสาปนี้ได้เลยพวกเขาตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดอย่างสมบูรณ์แบบแต่อย่างน้อยนะครับก็มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งครับที่สามารถจะต้านทานคำสาปนี้ได้ในตอนแรกนะครับเขาก็ไม่สามารถต้านทานนั้นได้หรอกครับแต่พอโดนหนักๆเข้าเขาสามารถควบคุมตนเองได้จนสามารถสลัดมันออกไปได้ครับและเด็กคนนั้นคือใครรู้ไหมครับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเขาเป็นเด็กเพียงคนเดียวในห้องนั้นครับที่สามารถต้านทานคำสาปนี้ได้และถ้าถามว่าทำไมคนอย่างแฮร์รี่สามารถต้านทานคำสาปนี้ได้ล่ะมันไม่อยู่ที่อะไรเลยครับมันอยู่ที่จิตใจที่แข็งแกร่งครับและจิตใจที่แน่วแน่ถ้าหากว่าทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็คำสาปนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับในปี 1995 แฮร์รี่และพวกภาคีนกฟีนิกซ์นั้นก็มีความเชื่อครับว่าพวกผู้เสพความตายอาจจะใช้คำสาปนี้กับรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์และหลังจากที่โวลเดอมอร์กลับมาเรืองอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะครับโวลเดอมอร์ก็เข้าครอบครองกระทรวงเวทมนต์ครับและสั่งให้คำสาปโทษผิดสถานเดียวนั้นสามารถใช้ได้คราวนี้แหละครับพ่อมดแม่มดทุกคนสามารถใช้คำสาปโทษผิดสถานเดียวได้ทุกคนเลยครับตามที่พวกเขาต้องการสำหรับใครที่อ่านหนังสือมานะครับจะรู้กันว่าคำสาปสะกดใจนั้นมันร้ายแรงมากๆครับ และก็มีความเชื่อที่ว่าในเมื่อมันร้ายกาจขนาดนี้การจะไล่มันได้เนี่ยก็ต้องยากแน่ๆเลยแต่อันที่จริงแล้วเปล่าเลยครับมันง่ายมากๆเลยครับแค่คิดจะเสกเหยื่อที่โดนคำสาปนี้จะอยู่ในสภาวะมึนงงไร้ความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นไร้ซึ่งความวิตกกังวลพูดง่ายๆเลยก็คือคล้ายๆกับการถูกสะกดจิตนั่นแหละครับผู้ใดที่อยู่ภายใต้คำสาปนี้นะครับจะถูกสั่งให้ทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทุจริตยักยอกหรือแม้กระทั่งการฆ่าตัวตายครับไม่ใช่เพียงแค่ฆ่าตัวตายอย่างเดียวนะครับยังถูกสามารถสั่งให้ฆ่าคนที่เรารักเลยก็ได้ ซึ่งมันก็โหดเหี้ยมมากเลยใช่ไหมล่ะครับต้องดูคนที่ตัวเองรักฆ่าด้วยมือของตัวเองผมถึงบอกไงครับว่าคำสาปนี้มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับใช่ว่ามันจะสามารถควบคุมทางจิตใจสั่งให้ทำอะไรก็ได้อย่างเดียวนะครับมันยังสามารถทำให้เราทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้อีกด้วยนะครับอย่างเนวิล ลองบอททอมครับเขาไม่สามารถเต้นยิมนาสติกได้แต่เขาสามารถเต้นมันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ในคาบเรียนที่บัตตี้เคาจูเนียร์สอนอยู่เขาเสกใส่เนวิล ลองบอททอมครับและสั่งให้เนวิลทำในสิ่งที่เขาต้องการซึ่งมันนอกเหนือจากความสามารถของร่างกายของเนวิลครับที่มันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับที่คนอย่างเนวิลจะทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือ คำสาปนี้มันสามารถใช้เป็น buff พิเศษก็ได้ buff ให้เราแข็งแกร่งขึ้นมีพลังมากขึ้นทำในสิ่งที่เราไม่สามารถจะทำได้อย่างที่ผมบอกไปถ้าจะบอกว่าเป็นเหมือนดาบสองคมก็ใช่เลยครับเพราะมันอาจจะช่วยเราในยามที่เราต้องการก็ได้หรือไม่ก็เป็นดาบที่คอยทำร้ายเราก็ได้แต่ยังไงเลยก็ตามนะครับโทษของคำสาปนี้นั้นมันก็รุนแรงอยู่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ภายใต้คำสาปนี้เป็นเวลานานๆมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างหนักเลยครับและโดยความร้ายแรงของคำสาปนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันจึงทำให้คำสาปนี้กลายเป็นคำสาปโทษผิดสถานเดียว และถ้าถามว่ามันอันตรายขนาดนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราสามารถโดนมันเมื่อไหร่ก็ได้และเราจะสามารถป้องกันมันได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือคำสาปสะกดใจนั้นสามารถแก้ได้ครับอย่างที่ผมบอกครับแค่ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆและมีใจที่จะต่อสู้กับมันนั่นแหละครับมันอาจจะทำให้คุณสามารถต้านทานคำสาปนี้ได้เพราะคำสาปนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับมันแค่สะกดจิตใจเราเราก็แค่เข้มแข็งและสู้กับมันไปครับยกตัวอย่างในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็มี2คนครับที่เคยสู้กับคำสาปนี้อยู่อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เองอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อก่อนหน้านี้ครับเขาก็สามารถสลัดมันได้ในท้ายที่สุดอีกคนนึงก็คือบาทิเมียสเขาครับซึ่งเขาเองก็โดนคำสาปสะกดใจกับโวลเดอมอร์ครับเขาก็สู้มาอยู่นานเลยครับแต่มันก็ไม่เป็นผลครับเพราะการต่อสู้กับมันอย่างหนักทำให้สภาพจิตใจของเขานั้นกลายเป็นคนกึ่งวิกลจริตแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบาทิเมียสเขาสู้อย่างกล้าหาญจริงๆครับและถึงแม้ว่าข้อมูลคำสาปนี้นั้นอาจจะไม่มากนักเหมือนคำสาปอื่นๆที่พูดมาแต่ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคำสาปนี้ถ้าถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวอยู่หรอกนะครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเดินมาสาปคำสาปนี้ใส่เราและบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำมันจะเป็นยังไงครับรู้สึกแย่มากแค่ไหนเพราะว่าลองคิดเล่นๆดูนะครับแค่มีคนมาบอกให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำให้เราเป็นในสิ่งที่เราไม่อยากจะเป็นมันยังรู้สึกแย่มากๆเลยนะครับแต่นี่สามารถสั่งให้เราไปทำได้ มันจะแย่มากแค่ไหนครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับสำหรับคำสาปทั้ง3อันเนี่ยผมว่ามันก็เลวร้ายหมดทุกอันนะครับผมก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่าคำสาปไหนแย่มากที่สุดครับมาแชร์กันหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้เลยผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ